สวัสดีครับพี่ๆสวัสดีครับทุกท่านนะครับ มาพบกับผมโบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยครับ วันนี้เปิดกล่องพัสดุนะครับ เป็นพระเครื่องเลี่ยมทองที่ส่งมาจากช่างทองของผมเองนะครับ ช่างทองของผมเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันว่ามีรุ่นไหนบ้างนะ เอาที่ปีลึกก่อนเลยแล้วกันปีลึกที่สุดก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับณตอนนี้ นะฮะองค์แรกนี่ครับ ปี สามสิบห้า นะครับ เนื้อเงิน เนื้อเงินครับ ดูความสวยครับ นี่ครับ พญาเต่าเรือนรุ่นพุทธซ้อนครับ พุทธซ้อนเนื้อเงินปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ นะพระพุทธนะคอยปกปักรักษา พระสังกัจจายนำพาความสุขและความอุดมสมบูรณ์มาให้ครับพญาเต่าเรือนนะครับนำภัยนำนะนำพาเราไปค้าขายประกอบนะครับสัมมาอาชีพมีโชคมีลาภครับ นะองค์นี้เป็นเนื้อเงินนะครับตอกโค้ด นี่ครับ คมชัดลึกครับจมูกโด่งจมูกโด่งนิ้วครบสวยเลยครับ สร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปลุกเสกโดยหลวงปู่หลิวนะครับ สวยสมบูรณ์มากๆครับพี่ๆสวยสมบูรณ์มากๆครับ นะพร้อมกรอบทองคำสั่งทำเข้ารูปสวยๆเลยครับ นะฮะทองสั่งทำเข้ารูปนะสวยสมบูรณ์มากๆครับ นะตอกโค้ดเดียวไม่พอองค์นี้ตอกสองโค้ดนะครับ ทำไมถึงตอกสองโค้ดก็คือตอกแจกกรรมการครับนะฮะนี่คือเนื้อเงินตอกสองโค้ดแจกกรรมการครับ นะพุทธซ้อนนะปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนื้อเงินครับพี่ๆสวยมากครับ นะบูชาเสริมโชคลาภบารมีเมตตาค้าขายดีครับ สุดยอดนะครับ นะองค์ที่หนึ่งครับพุทธซ้อนนะครับ ต่อไป นะฮะ องค์ที่สองอ่าก็เป็นรุ่นพุทธซ้อนเช่นเดียวเดิมเช่นเช่นเช่นเดิมเช่นเดิมครับแต่เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ เนื้อนวะโลหะนะครับ นี่ครับ ดูความสวยครับพี่ๆเนื้อนวะโลหะ ตอกสองโค้ดนะครับตอกสองโค้ดแจกกรรมการครับจมูกโด่ง นิ้วครบสวยครับโด่งมาก นวะโลหะครับพี่ๆพร้อมกรอบทองคำสั่งทำเข้ารูปสวยๆเลยครับ นะนี่คือกรอบสั่งทำเข้ารูปนะครับถ้าไม่สั่งทำไม่ได้นะครับไม่ได้ละรูปทรงแบบนี้นะครับพี่ๆจ๋าต้องใช้เวลาในการสั่งทำนะครับ นะครับใช้เวลาในการขึ้นรูปกรอบใหม่นะครับ นะเพราะว่าต้องวาดนะครับ ต้องวาดกรอบนะครับแล้วก็ให้ช่างทองทำขึ้นมาใหม่ครับ นะครับ และสวยสมบูรณ์มากๆครับพุทธซ้อนเนื้อนวะโลหะปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ตอกสองโค้ดแจกกรรมการครับ นะขอบพระคุณนะครับนะผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ นี่ฮะสวยสมบูรณ์มากๆครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่ๆนะใครไลค์ใครแชร์นะครับใครชมขอให้เฮงๆรวยๆครับอ่ะต่อไปองค์ที่สองเสร็จเรียบร้อยครับ อ่าต่อไปมาชมองค์ที่สามในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับหลวงปู่หลิวท่านได้จัดสร้างและปลุกเสกพญาเต่าเรือนรุ่นมหาลาภครับ มหาลาภมหาโชคนั่นเองครับ นะครับนะดูครับปีสามหกครับ รุ่นมหาลาภเนื้อนวะโลหะครับ เนื้อนวะโลหะนะครับสร้างไว้ในปีสามหกปลุกเสกโดยหลวงปู่หลิวนะครับปันนโก จมูกโด่งนิ้วครบสวยตอกโค้ดคมชัดลึกครับ ผิวเข้มๆครับนะ พร้อมกับกรอบทองคำสั่งทำเข้ารูปนะสวยมากนะครับสวยมากๆครับ ดูครับงานประณีตครับงานประณีตนะสวยสมบูรณ์เลยครับ รุ่นมหาลาภมหาโชคนะปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ครับ จะสร้างและปลุกเสกโดยหลวงปู่หลิวณวัดไร่แตงทองครับแล้วก็เนื้อนวะสำคัญที่เนื้อนวะนี่สร้างแค่เพียง สี่พัน องค์เท่านั้นครับรุ่นมหาลาภปีสามหกครับ นี่ฮะสวยมากๆสวยมากๆครับพี่ๆนะฮะมหาลาภนะครับ สวยมากครับอ่ะต่อไป องค์ที่สามเสร็จเรียบร้อยมหาลาภครับ ต่อไปมาชมองค์ที่ องค์ที่องค์ที่สี่ครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับ นี่ฮะมีทั้งหมดหกองค์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับองค์ที่สี่นะครับนี่ครับยอดนิยมใครๆก็รู้จักครับ นะยอดนิยมและก็ใครๆก็รู้จักครับ นี่ครับดูครับดูความสวย เนี่ยองค์นี้คือพญาเต่าเรือนรุ่นสุขใจครับ รุ่นสุขใจจมูกโด่งนิ้วครบนะครับบล็อกบอลบล็อกบอลก็คือจะมี ติ่งเนื้อเป็นนะครับติ่งขึ้นมาใต้ยันรอเรือขีดรอเรือเนี่ยเขาเรียกว่าบล็อกบอลครับเนื้อทองแดงตอกสองโค้ดครับ เนื้อทองแดงตอกสองโค้ดครับ นะฮะปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดครับรุ่นสุขใจยอดนิยมครับ นะสวยๆพร้อมกับกรอบทองคำสั่งทำนะครับ กรอบทองคำสั่งทำ นะฮะกรอบทองคำสั่งทำหนาหนาเลยพี่ๆจ๋าดูความหนาครับ หนาหนาเลยครับต้องบอกว่าเลยว่าหนาหนานะครับ นะทอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สวยๆครับ นะพร้อมกับเพชรแท้สองเม็ดครับงามๆเลยครับ ซุ้มหัวสิงนี่คือพญาเต่าเรือนรุ่นสุขใจเนื้อทองแดงปีสามเจ็ดครับ นะฮะยอดนิยมครับ สวยมากสวยมากครับอ่าสุขใจเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หลวงปู่หลิวได้สร้าง นี่ครับ สองเหรียญนี้ครับ สองเหรียญนี้ สร้างปีสามแปด นะครับอยู่ในชุดกรรมการทั้งคู่เลย นะเดี๋ยวดูเลขที่สร้างก่อนนะครับสามแปด สามเจ็ดศูนย์แล้วก็ สามสองแปดอ่าสามสองแปดเนี่ย นะนัมเบอร์ก่อนนะครับสร้าง นะ สร้างและปลุกเสกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะครับปลุกเสกโดยหลวงปู่หลิว และหลวงปู่คูณครับนี่ครับ หลวงปู่หลิวและหลวงปู่คูณร่วมกันปลุกเสกในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ครับ รุ่นรวมพุทธคุณชุดกรรมการครับ ชุดกรรมการเหรียญจิกโกใหญ่นะด้านหน้าเป็นเนื้อเงินนะครับด้านหน้าเป็นเนื้อเงินด้านหลังเป็นเนื้อนวะโลหะครับ นะครับ ด้านหลังเป็นเนื้อนวะโลหะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด อยู่ในชุดกรรมการสร้างแค่เพียงแปดร้อยเก้าสิบเก้าชุดนะครับ นะด้านหน้านี้ run number สามสองแปดนะสามสองแปดนะครับสร้างแค่แปดร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นครับ ต่อโค้ดเฮงต่อโค้ดทองนะครับต่อโค้ดเฮงและต่อโค้ดทองแล้วต่อโค้ดด้านบนนี้อีก นะ run number สามสองแปดครับ เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินสวยๆเลยครับกรรมการด้านหลังต่อโค้ดเงิน นะแล้วก็มี นะครับ เนี่ยสวยๆเลยครับ หน้าเงินหลังนวะนั่นเองครับหน้าเงินหลังนวะหนึ่งในแปดร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญครับ นับวันยิ่งหายากมากพี่ๆนะครับพร้อมกับทองคำสั่งทำนะฮะเข้ารูปสวยๆเลย เนี่ยสวยมากครับเนื้อเงินตัดผิวทองครับ เนื้อเงินไปปรับตัดผิวทององค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไป องค์ที่สองครับ ของผมหมดแล้วนะเหลือแค่สองเหรียญสุดท้ายนะครับนะสองเหรียญสุดท้ายเท่านั้นครับ นะครับเหรียญที่สองครับพี่ๆนี่ครับหน้าเงินหลังนวะนะจัดสร้างและปลุกเสกโดยหลวงปู่หลิวและหลวงปู่คูณนะครับเหรียญนี้ run number สามเจ็ดศูนย์นะครับต่อโค้ดเฮงต่อโค้ดทองนะครับ นะด้านบนนี้ก็ต่อโค้ดอีกหนึ่งโค้ดนะครับ ด้านหน้านี้เป็นเนื้อเงินนะครับด้านหลังเป็นเนื้อนวะทำไมถึงเป็นด้านหน้าเป็นเงินด้านหลังเป็นเนื้อนวะเพื่อจะทำแจกกรรมการครับ มีแค่เพียงแปดร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นครับนะด้านหลังก็ต่อโค้ดเงินอีกนะครับ นี่ฮะสวยๆเลยครับ เขาใช้โลหะสองชนิดครับรีดแผ่นเป็นแผ่นบางๆสองแผ่นนะครับ แผ่นเนื้อเงินและแผ่นเนื้อนวะนะฮะเอาประกบเข้าไปด้วยกันเสร็จแล้วก็ยัดเข้าไปในบล็อกแม่พิมพ์นะครับปั๊มลงมาตึ้งก็จะเป็นเนื้อประกบกันก็คือแบ่งครึ่งนะครับ นะด้านหน้าเป็นเนื้อเงินด้านหลังเป็นเนื้อนวะครับ นะเหรียญจิ๊กโกใหญ่บาทน้ำมนต์รุ่นรวมพุทธคุณนะครับ ชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์เยอะมากครับนะครับถ้าใครอยากทราบพิธีพุทธาภิเษกนะครับ นะพิธีเป็นยังไงชนวนมวลสารเป็นยังไงเกจิอาจารย์นะครับ ที่ร่วมนะครับมอบแผ่นจานยันนะเงินทองนาคนะครับมีท่านใดบ้างโอ้โหแบบ สุดๆนะรุ่นนี้สุดๆนะครับ นะรวมพุทธคุณนะครับ หน้าเงินหลังนวะแจกกรรมการแปดร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญครับ นะฮะ สวยๆเลยเนี่ยเหรียญที่หกครับมาวันนี้ นะช่างทองส่งงานได้หกองค์นะครับส่งงานได้หกองค์ครับ นะครับ นี่ นี่ครับพี่ๆ นี่ครับ พญาเต่าเรือนและพระเครื่องของหลวงปู่หลิวปันนาโกนะครับ สนใจติดต่อสอบถามเช่าบูชาได้ที่ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปด แอดไลน์กันได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า แปด แปด โบ๊ทโอฮาน่าพระเครื่องครับ โทรแอดไลน์กันได้เลยครับนะฮะทุกองค์รับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพเสมอ จะเปิดประมูลนะครับทุกวันนะครับไลฟ์สดเปิดประมูลทุกวันในช่อง YouTube เต่าหลวงปู่หลิวเปิดประมูลนะครับ สิบเก้านาฬิกาในทุกๆวันครับพี่ๆวันนี้ต้องขอ ลาพี่ๆทุกท่านแล้วครับนะสวัสดีครับ สวัสดีครับ